สวัสดีค่ะ สาวอุบลยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้สาวอุบลพาทุกคนมาเข้า สวนหลังบ้านอีกเช่นเคยนะคะ มัน มาแอบดูปลาดุกค่ะ ให้อาหารปลาดุก หลานน้อยซิโน่ให้เยอะเกินนะคะ เหลือเยอะเลยค่ะ แต่เขาก็ยังกินกันอยู่ นี่จ้ะ ก็ปลูกผักเอาไว้หลายอย่างนะคะ ไว้ให้เขา อาศัยร่มเงาตอนแดดจัดๆนะคะ ปลานี้ก็ปล่อยมาได้อาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ เขาก็โต ขึ้นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ กินเก่ง ผักพวกนี้ก็เอาปลูกเอาไว้ให้เขาอาศัยร่มเงา แล้วก็เราก็ได้ เก็บรับประทานได้ด้วยนะจ๊ะ ขุดบ่อ เลี้ยงปลานี่ก็ได้ประโยชน์หลายอย่าง เราได้กินผักด้วย ได้กินปลาด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ริมบ่อเราก็ใส่ ปลูกผัก แซมๆเข้าไปด้วยนะคะ ชมบรรยากาศริมบ่อกันนะคะเพื่อนๆ ก็มีฝั่งนู้นก็จะเป็น ต้นมะเขือพวงนะคะ แล้วก็ต้นมะละกอ 4-5 ต้น ขอบฝั่งนี้ก็จะเป็นผัก ในกระถางนะคะ ดินมันจะเป็นดินหินนะคะ มัน ปลูกอะไรไม่ค่อยงามเลยก็เลยใส่ในกระถางดีกว่านะคะ นี่จะผักกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ผัก มัน ช้ำน้ำระบมไปหมดเลย ฝนตกใส่เนาะ โดนฝนโดนพายุก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ มีต้นกล้า ใบแมงลักด้วย อันนี้คือผักบุ้ง ผักบุ้งจีน ฝั่งนู้นก็จะเป็น ย่านาง แล้วก็ ใบชะพลูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระเพรา เมนูไหนก็ไม่ต้องซื้อนะคะ แต่ซื้อแต่ วัตถุดิบที่เป็นพวกเนื้อ ถ้าเป็นผักเป็น หอมเนี่ย จากสวนของเราเองค่ะ ตลาดสดส่วนตัวนะคะ เป็นตลาดสดส่วนตัวเลยนะคะมีทุกอย่างเลยค่ะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด ยอดมะขามผักติ้วถ้าอยากกินแกงเห็ด ผักหวานบ้าน อันนี้คือพริก ปลูกในวงบ่อ ปูนซีเมนต์นะจ๊ะ นี่จ้ะ ดอกมะเขือพวงเขาก็สวยนะคะเพื่อนๆ ดอกมะเขือพวงเขากำลังเริ่มงาม นี่จ้ะ ผักบุ้งจีน ผักขยงเริ่มงามแล้ว อยู่ในกระถางก็มีนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ ขยายพันธุ์เอาไว้ เริ่มขยาย จะได้ไม่ต้องสูญพันธุ์นะคะ จะได้ทันกินทันใช้เนาะเรามีไว้เยอะๆแล้วก็ทำผักดอง ดูผักดูปลา อันนี้พริกชี้ฟ้าพันธุ์อะไรคะเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ทีไม่รู้พันธุ์อะไรเขาไม่ชี้ฟ้านะคะ ชี้ลงดิน <laughs> อันนี้กระเพรา ยอดกำลังกินเลยค่ะ ใบแมงลักยอดอ่อนๆก็มีเนาะ อันที่จะได้เก็บพันธุ์แล้วนี่ โหระพาเนาะ อันนี้พริก มีดอกไม้ด้วย อันนั้นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอาทำมาไว้ละ2 วันเนาะ อันนี้ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ ทำไว้หลายกระถางอยู่แต่มันโดนพายุฝนเนาะ ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ถ้ายังเหลือก็ได้กินถ้าโตก็ได้กิน อันที่เสียเราก็ปลูกมาใหม่เนาะ ซื้อพันธุ์มาใหม่แล้วไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเราเป็นผักที่ปลอดสาร สำเร็จมั่งไม่สำเร็จมั่งก็แล้วแต่ไม่ซีเรียสค่ะเราปลูก ผัก ปลอดสาร อันไหนไม่สำเร็จแล้วก็ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร อันนี้ผักบุ้ง ใช้ไม้นะคะ ทำเป็นกระถางให้เขาอันนี้ก็ กวางตุ้งฮ่องเต้นะเอามาโรยๆไว้เขาก็เกิดงอกขึ้นมา เผื่อว่าจะได้กิน นี่จ้ะอันนี้ก็เก็บกินไปบ้างแล้วเนาะ นี่เห็ดน่าดูเลย ลูกใหญ่ๆฝักใหญ่ๆนี่จ้ะ ใบเขาจะสีประมาณนี้แหละจ้ะ เป็นพริกปลอดสารนะคะ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ท่าทางเขาก็จะดกเหมือนกันนะคะ นี่จ้ะเพราะว่าได้รับน้ำฝน แต่ว่าสีเขาจะไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะ แต่ลูกเขาใหญ่มากเลย มาฝั่งโน้นกัน นี่จ้ะ มาชมความสดชื่น สดชื่นชุ่มฉ่ำนะคะพริกมะเขือนี่ยอดอวบงามเลยใสเด้งเลย อันนี้ยอดมะกรูดกับผัก กวางตุ้งฮ่องเต้ใส่ด้วยกันนะคะ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะ นี่จ้ะ ผักหวานป่า ปลูกเอาไว้ยังไม่ได้เอาถุงดำออกเนาะเอาไว้ป้องกันแมลงพวกที่จะมารบกวนเนาะ อันนั้นผักสลิดนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นถั่วฝักยาวพันธุ์สีม่วงแล้วก็ แตงกวานะคะแล้วก็ฝั่งนู้น สุดขอบจะเป็น บวบเหลี่ยมนะคะ เรามาฝั่งทางนี้กัน นี่จ้ะ มะเขือนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นมะเขือ โดนน้ำฝนแล้วก็ได้ปุ๋ย น้ำหมักข้าวสารเนาะ เห็นคุณต้อมเขาทำ ผักพืชผักเขางามแล้วก็เลยทำมั่งใส่ข้าวสารกิโลหนึ่งแล้วก็ นมเปรี้ยวขวดหนึ่งเนาะเอาหมักไว้3 วันแล้วก็มารดได้นะคะเพื่อนๆทำตามได้เลยนะคะ ผักปลอดสารไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้ใส่นะคะนี่คือน้ำหมักจาก ข้าวสารนะคะ เก็บกินทุกวันเลย ลูกของเขานะมันจะหวานกรอบนะคะ มะเขือนี่ จ้ะ นี่จ้ะ ก็พอมีได้เก็บกินกันอยู่นะคะ น้ำหมักข้าวสาร ที่คุณทำตามคุณต้อมเขาทำค่ะ จะมีกลิ่นเหม็นนะคะ แต่ก็ใช้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทำสำเร็จแล้วค่ะ อันนี้เรามารด น้ำหมักจุลินทรีย์มา รดผัก พลูคาวนะคะ อันนี้ก็รด แล้วเหมือนกัน ใบ ขจร ใบสลิดยังไม่ได้ออกดอกนะคะ ใส่ตะกร้า นี่จ้ะ เรามาดูผักพลูคาวกัน ต้นพลูคาว นี่จ้ะ จะเรียกคาวตองหรือว่าพลูคาวก็ได้นะคะเพื่อนๆ พลูคาวหรือว่าคาวตองนี่เป็นพืช ผักพื้นบ้านนะจ๊ะเพื่อนๆที่นิยม <coughs> รับประทานใบสดนะจ๊ะนี่ กินกับลาบ กับน้ำพริกนะจ๊ะ อร่อยนะแต่มันจะออกกลิ่นคาวแต่ไม่เหมือนคาวปลาคาวของสดหรอกมันก็ อร่อยอยู่นะคะสาวอุบลก็ชอบเด็ดกิน เคี้ยวกินเล่นๆนะคะ นอกจากนั้นยังนำมาสกัดเป็นอาหารเสริมต่างๆได้นะคะนี่ ใบพลูคาวนี่ค่ะ เราเชื่อกันว่าพลูคาวมีสรรพคุณรักษาป้องกันโรคภัย โรคร้ายแรงคือโรคมะเร็งนะคะเพื่อนๆเบาหวานยับยั้งเซลล์มะเร็งได้นะคะเพื่อนๆ ผักปักต่างตามท้องตลาดนะคะ อาจจะปนเปื้อนสารพิษอยู่นะคะเพื่อนๆ หลายคนจึงหันมาบริโภคผักพื้นบ้านอย่างพลูคาวกันมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญเชื่อกันว่า พลูคาวเป็นพืชสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านมะเร็งได้รักษาเบาหวานได้ดีเยี่ยมเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า พลูคาวหรือว่าคาวตองนี้ เขามีฤทธิ์ช่วยฟื้นฟูโรคความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะคะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ให้กับร่างกายของเราได้นะคะต้านทานโรคช่วยยืดอายุ ให้กับผู้ป่วยนะคะ ให้อยู่สู้โรคได้นานมากขึ้น ช่วยให้กระดูกเชื่อมต่อกันได้เร็วขึ้นนะคะต้นสดของเขานี่ค่ะ จึงมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะบางคนก็ยังไม่รู้จักบางคนก็รู้จักแล้วนะคะเพื่อนๆพลูคาวหรือว่าคาวตองนี่กินสดๆเคี้ยวกินเล่นๆให้เป็นยา คือเขาจะต้านมะเร็งนะคะนี่ คือเราจะไปจิ้มกับลาบกับ ก้อย จิ้มแจ่วก็ได้นะคะเพื่อนๆ กินกับแจ่วปลาร้ากินกับน้ำพริกนรกอะไรก็อร่อยนะคะ สาวอุบลก็ปลูกเอาไว้ก็ขยายไว้บ้างแล้ว เพราะว่าเขากินแล้วเขาก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เพื่อนๆก็จึงได้ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ใช้ดีแล้วก็บอกต่อนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ถ้าถูกใจคลิปนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ กับช่องของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับ สาวอุบลด้วยนะคะเพื่อนๆสาวอุบลขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะพระเจ้าอวยพรนะคะทุกคน